3 วิธีปราบฝ้าผิวแห้งกร้าน วันนี้นะคะออกมานอกสถานที่อากาศวันนี้ค่อนข้างจะเย็นมากเลย แต่ว่าหลายคนเนี่ยก็อยากจะมีผิวที่สวยใส วันนี้เรามีเคล็ดลับมาฝากกันนะคะ ข้อแรกเลยอย่าลืมดื่มน้ำให้ได้วันละ 2-3 ลิตรค่ะ เกดเน้นย้ำนะเป็นน้ำเปล่าน้ำอุ่นธรรมดาไม่เอาน้ำหวานนะคะ น้ำหวานๆมันก็จะยิ่งทำให้ผิวเราเสียด้วย แล้วก็ขาดคอลลาเจน ผิวก็จะเกิดริ้วรอยง่ายอักเสบง่ายค่ะ ข้อที่ 2 ช่วงนี้นะคะ อากาศเย็นๆพยายามอย่าทำให้ผิวแห้ง เช่น ไปล้างหน้าด้วยน้ำอุ่น หรือว่าผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่มีสารเพิ่มฟองเยอะๆ พวกนี้จะทำให้ชะล้างความชุ่มชื้นออกไป ผิวเราจะยิ่งแห้งค่ะ และข้อที่ 3 อย่าลืมทาบำรุงทันทีหลังอาบน้ำล้างหน้าไม่เกิน 3 นาทีทอง อันนี้สำคัญมากๆค่ะ วันนี้เรามีแนะนำตัวเซรั่มตัวเด็ดด้วย รีวิวจากลูกค้าเยอะมากๆ เพราะว่าล่าสุดนะคะ มีลูกค้าบอกว่าใช้ดีมากๆเลย ฝ้าจางแล้วก็หน้านุ่มขึ้นด้วย ด้วยตัวนี้เลยค่ะ เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน เติมน้ำให้ผิว และไม่ทำให้ผิวแสบแดงแสบกร้าน ผิวไม่บาง หน้าไม่ดำหลังหยุดใช้นะคะ เป็นตัวที่ลดฝ้าได้ดีมากๆ แล้วช่วยบำรุงลดริ้วรอยได้ด้วยในหนึ่งเดียวเลย ตัวนี้ใช้เช้าเย็นนะคะ สำหรับใครที่ถามเข้ามาใช้ยังไง เช้าทาบางๆ ตามด้วยกันแดด 2 ข้อนิ้วชี้ ตอนเย็นหลังล้างหน้าเสร็จ ให้ทาเซรั่มรอบแรกทั่วใบหน้ารอบ 2 ทาซ้ำจุดที่มีฝ้ามีกระ ส่วนเกดเองเนี่ยทาเซรั่มเสร็จแล้วก็ยังตามกันแดดพอกหน้าก่อนนอนด้วยนะคะ ก็เป็นเคล็ดลับดีๆแบ่งปันให้กันพร้อมกับวิวสวยๆเนาะ วันนี้เอาวิวมาฝากกันด้วย นี่เลย สนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ เอาวิวสวยๆ ดอกไม้สวยๆมาฝากกันด้วย ฝั่งนี้ก็มีนะ บ๊ายบายค่ะ